โอ้โห
ช่วยคุยกับพวกฉีดปลวกอะ
โอเอน่ะแกพูดว่าไงนะ
ไปพวกขึ้นรถดีกว่า
โอ้ไอพวกนี้มันพูดจาไม่ดีเลยนะ
พวกนั้นทำไมแต่งตัวน่ากลัวจังอะให้ตายเถอะ
นั่นน่ากลัวเหรอนะ
มันฉีดปลวกอะนะ
เอาเหรอ
นายกลัวคนฆ่าแมลงหรือไงอ่ะ
กลัวหมดอะไว้ใจใครไม่ได้ไง
ของที่นายต้องการอะฉันมีให้แค่ครึ่งหนึ่งก่อนอะ
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ใช่
จากเท่าไหร่นะ
สิบแพ็คน่ะ
นี่
จากร้อยหนึ่งน่ะ
ร้อยห้า
เราตกลงไว้ร้อยหนึ่งไม่ใช่เลยไง
ร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
โอ้ฉันบอกตอนไหนร้อยห้าสิบ
ทำไมได้น้อยยังเลยอะก็ตั้งนานแล้วนะพวกนายจะบิดพวกเราหรือเปล่าเนี่ยอีกห้าสิบ
โอ้โหฉันไม่ได้บีดฉันแค่ส่งแค่ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะพวกฉันยังทำมันไม่ทันเลย
นายจะมาส่งของ
หรือนายจะไม่เอา
ให้ครึ่งหนึ่งก่อนเหรอ
ใช่
จะให้ครึ่งหนึ่งก่อนเหรอพวก
ใช่
ได้ดิแต่นายต้องโดนพวกเรากระทืบค่อยกลับนะครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
เป็นความคิดที่ดี
มันเป็นไปไม่ได้อะสิ่งที่นายพูดมันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เลยอะ
แต่มันกำลังจะเป็นไปอ่ะ
ถ้านายกระทืบพวกฉันฉันไม่ให้พวกนายเลยสักถุงเลยนะเว้ย
แล้วนายจะเอาของมาส่งพวกฉันน่ะ
โอ้ถ้ามันกระทืบมาเราก็กระทืบกลับอะยากอะไรอะฮะ
และนายของอ่ะพวก
ตกลงนายจะเอาของหรือนายจะทำอะไร
ฉันยังไม่เห็นของเลยนายจะเอาของมาส่งแล้วนายของล่ะ
แต่ฉันไม่เอานะ
โย่ไป
ว่าไงอะ
เอาครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้แต่ให้ฉันหอมแก้มซอตี้นายสองคนเอาไหมล่ะ
โอ้โห
ว้าว
อืม
พวกเป็นบ้าเลยอะ
ถึง
ถ้าหอมแก้มนะ
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นดอกเบี้ยแล้วกัน
ดอกเบี้ยแพงไปหรือเปล่า
ทำนานเกิน ไม่น่าแพงนะ
นายจะหอมเลยหรือไง
ฉันไม่อยากให้หอมเลยสิฉันจำได้ว่านายปากเหม็นน่ะ
โย
โย่โยโย่
โอ้โห
<laughs> นายตัวเหม็นด้วยอ่ะฉันไม่อยากอยู่ใกล้อะนะ
ว้าว
คุยเลย แต่เราเอาครึ่งหนึ่งไม่ได้เราต้องเอาทั้งหมดโอเคไหม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมันให้มาครึ่งหนึ่งอะ
ไม่ได้ต้องมีเรื่องอะดิต้องมีเลือดมาแทนอะถ้าครึ่งหนึ่ง
นี่ไงก็เรารับมาครึ่งหนึ่งก่อน เราก็ต้องเอามันอะอยู่แล้วละเพราะมันจงใจจะบิดเรา
อืมได้สิ
แรปเดี๋ยวให้
พวกแกไม่หนาวกันเลยหรือไงวะ
อ๋อไม่หนาวน่ะ
โอ้ยตายเลยมาจากไหนเนี่ย
ฉันโดนราดน้ำแข็งบ่อยอะนะฉันชินอ่ะ
ด่า
เดี๋ยวให้เอ็ดเวิร์ดเช็คของนะ
เออเอ็ดเวิร์ดดูของดิ
ได้เลยพวก
จิบของจากกระเป๋ามันมาใส่ที่กระเป๋าเองก็ได้น่าจะพออยู่กระเป๋าแกหรือว่ามันไม่พอจริงๆเอาเป็นสร้อยพวกนายก่อนก็ได้นะมัดจำ
ชัวร์เลย
โอ้โห แค่กัญชาห้าสิบแพ็คจะเอาสร้อยฉันเลยหรือไงอะ
มันต้องมีอะไรมัดจำอะนะพวก
เธอ
เพราะนี่มันก็หลายเดือนแล้วนะ
ฉันบินไปนิวยอร์กบินกลับมายังไม่ของเลยใครเป็นคนเดินเรื่องเนี่ย
โอ้ช่วยกันทำน่ะ
บอเทอร์เหรอ
ฉันติดต่อพวกมันทุกวันนะพวกมันเฉยอะพวก
ฉันไปนิวยอร์กก็หลายวันแล้วนะทำไมต้องติดต่อไม่ได้ให้ตายเถอะ
มันเหมือนจะบิดฉันนะพวก
โจแรปเตอร์
ไง
มันมีแค่ห้าสิบเองอะพวก มันไม่ครบที่กำหนดเนี่ย
ไม่เป็นไรนายหยิบมาเลยห้าสิบนายหยิบใส่กระเป๋าไว้อะเดี๋ยวตำรวจมาทำไมต้องมานัดส่งตรงนี้อ่ะไม่เห็นคนหรือไงเนี่ยเดินเพ่นพ่านไปหมดเดี๋ยวมันก็แจ้งตำรวจหรอก
ลองเปิดแล้วนับดูใหม่น่ะ
เวนมันติกมันตุกติกอะแรปเตอร์ มันให้มาสี่สิบห้าเองอะพวก
อ้าว
นายนับดูดีหรือยังอ่ะ
ชัวร์
นายนับดูอีกทีฉันไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไร ที่สี่สิบห้าเราก็เอา
โอ้ งั้นเดี๋ยวฉันเอามาให้คราวหน้าแล้วกัน
ยังไงดีแล้ว
ได้ที่เอาสี่สิบห้าก็ได้
ใช่แล้วครั้งหน้าห้าสิบห้าน่ะ
แต่ถ้านายจะกลับนายต้องเอาสร้อยมาก่อน
เอ้ยโพโพ
โอ้
เฮ้ย
มาว่ะ
โว้ว
มิสเตอร์โพมาพวก
โพโพมา
Let's go.
โยโยโยนายเปิดรถสิ เวนเลย
แรปแรปมาเร็ว
เฮ้ยพวกมันหนี
มันแจ้งตำรวจ วิ่งมานี่เราวิ่งมานี่
เราต้องไปเอารถ
วิ่งมารวมกันก่อน
เอารถเดี๋ยวไปเอารถให้
ตำรวจอยู่นะนะ
มันตามตำรวจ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 ตามพวกมันไปแล้ว
โอเคโอเคเราวิ่งแอบก่อน
เราแอบเอาแอบแล้วไปเอารถ
แจ้งตำรวจแน่เลย
พวกมันสนิทแต่วันเนี้ยของก็ได้ไม่ครบ
อยู่ว่ายน้ำหนีปะเนี่ย
เฮ้ยเจอแก๊งบัตรหลุดว่ะตัวหนึ่งว่ะตรงสะพานอ่ะ ทุกคนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
ลงท่าน้ำเลยพี่
ขึ้นมาเลยไปรีบเอารถ ตำรวจไปแล้ว รีบเอารถเลย
เอาคนที่มีของไปก่อนเลยอ่ะ
ฉันมี เอ พี
ร้านนะพี่ วิ่งไปพี่
กลับมาเลยกลับมากลับมาวิ่งไปเอารถ
มีฮอว่ะฮออะไรวะน่ะ
เด็ก เติมมันก่อนน้ำมันจะหมด ลงก่อน
หอใครอ่ะ
นักข่าวเปล่า Let's go let's go let's go let's go
เวรเราต้องตามล่าปะเนี่ย
เจอบัตรหลุดตัวหนึ่งเจอบัตรหลุดตัวหนึ่งตรงผมเลยเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงผมเลยเนี่ยผมวิ่งอยู่เส้นข้างหลัง
เอายาไปเก็บก่อนเอายาไปเก็บก่อน
อยู่ตรงไหนวะ ตรงเอง
เออเมื่อผมวิ่งผมวิ่งไปรถก่อนผมวิ่งไปรถก่อน มันกำลังเดินไปทางร้านร้านมันอ่ะ
ยังไง
บัตรอ่ะขับไปขับไปหามันดิพี่
มันเดินไปร้านบัตรเหรอ
เฮ้ยใครมาใครมา
แก๊งมัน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 
ใช่เหรอ
ไม่ใช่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 
ไอ้พวกนี้มา
โจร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 
มาทำอะไรวะ
ไหนแล้ว
โย่พวกทำอะไรอ่ะ พวกแกแจ้งตำรวจหรือไงวะ
มีอะไรอะพวกแกมีอะไรอะฮะ
ฮะพวกแกแจ้งตำรวจเหรอพวก
แจ้งอะทำไมมีอะไรอะ
ฮะอะไรนะ
ฉันไม่ได้แจ้งอะมีอะไรอะ
นายแจ้งเหรอ
ไม่ได้แจ้ง
ผมว่าไม่ได้แจ้งเว้ยหูไม่ดีหรือไงฮะไอเวน
เอ้ยแกด่าใครเวนวะแกลงรถมากระทืบผมฉันไม่มวย
โอ้ยใจเย็นนะนี่มันเขต
อยากตายหรือไงฮะ
ทำมาค้าขายอะ
จะไปเดี๋ยวนี้ไป
โอเคอะ
แล้ว
ไอ้พวก
เอายังไงดีตัวหลุดบัตรอะ
ใครวิ่งข้างหลัง
ไหนมีคนวิ่งเหรอ
เอ็น พี ซี เหรอ
น่าจะ เอ็น พี ซี ป่ะ
ไปดีไปไป
ถอดเสื้อผ้าวิ่ง
นี่ไงพวกมันนี่ไง
เอ้ย ทำอะไรวะ
อันนั้นมันเล่นขำๆไว้พี่ตรงนี้มันเล่นจริงจังอันนั้นมันเล่นกับแอดมิน
เกิดอะไรขึ้น
แกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยหนีพวกเราทำไม ปล่อยให้เขาคิดก่อนเขาน่าจะหนาว เรายืนตรงนี้แหละ
เออเป็นไงเนี่ย
หนาวว่ะ ที่นิวยอร์กยังไม่หนาวเท่านี้เลยอ่ะพวกนายเคยไปไหมเนี่ย
เคยไปเที่ยวอยู่นะ
อ๋อเหรอ
ไอเซอริโกไอเซอริโอมันมันเมามันเสียอาการแล้วเหรอวะมันคุยคนเดียวอะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นอะคามะ
ฉันไม่แน่ใจนะ
สงสัยหนาวอะหนาวจนเพี้ยนอะ
ดูไอตาลุงนั่นดิไม่ใส่ชุดหนาวกันหนาวเลยอ่ะ
ที่นี่นะไม่แน่ใจว่าใครไปมา
ใช่
เอ้ยเพื่อนเพื่อน
เนี่ยทำไมจอเป็นอย่างเนี้ย
เพื่อนเธอหนาวตายที่เอ่อสวนสนุกอะฉัน
โอ้ ดี
เจอ เจอเพื่อนเธอหนาวสลบที่นั่นอ่ะเหมือนพวก homeless
สองคนน่ะ
โอ้เราได้
เลยอะ
ใช่
ห่มผ้าให้เขาหรือเปล่าอะคะ
อีกคนนึงก็อยู่นู่นน่ะ
ใช่ฉันเพิ่มความอุ่นให้เขาแล้ว
โอ้
ฉันสี่ใส่เขาอะ
ทำยังไงอะ โอ้โห
สี่ลดตัวเขาเลย
เถื่อนเป็นบ้าเลยอะ
น่าจะเพิ่มความความอุ่น
ฉันยังเห็นเพื่อนเพื่อนในแก๊งนายยังนอนหนาวอยู่นู้นอีกคนนึงอยู่นะ
ตรงไหน
ตรงไหนอะ
ตรงนู้นเลยน่ะที่เดียวกับไอ้หมอนั่นข้างหลังนายอะไอ้คนที่ใส่หมวกมันนอนหนาวอยู่อีกอะ
เอ้าใครยังนอนอยู่อะโอทีเอฟ
ฮาร์เปอร์
มันนอนมันนอนหนาวสลบอ่ะมันไม่มีเสื้อผ้า
บอกเจอ เพื่อนเรา
น่าจะฮาร์เปอร์
ใส่นะ
ว้าว
ฮาร์เปอร์อยู่ไหนอะฮาร์เปอร์
เธอไม่หนาวเลยหรือไงเอาเสื้อฉันไปใส่ไหม
โอ้ไม่เป็นไรอะเสื้อในซักบ้างหรือเปล่านะฮะ
มา มามารวมกันหน่อย
โอ้จริงอ่ะโซอี้กลัวแพ้ฝุ่นอ่ะ
ก็หอมอ่ะ ลองมาดมดูไหมล่ะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
จริงอะ แค่นี้ก็คันจมูกแล้วอะ
รีบมานะ
จัว
อืมพูดอย่างนี้ก็ beautiful สิ
beautiful อยู่แล้วอะขอบใจนะ
แจ้งมิสเตอร์โพให้พวกเราโดนจับเนี่ยมันไม่เติร์กเลยนะรู้ไหม
โอ้ไม่ใช่ฉันน่ะไม่ใช่พวกเราอะนะถ้าเราไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
คำพูดมันพูดอย่างนั้นได้แถมบิดพวกเราให้พวกเราโดนจับ
เวนเอ้ยมีเสื้อหรือ
โอ
แล้วคิดว่าพวก้เราจะไม่ได้ของคืนให้โดนจับใช่ไหมหลายปีพวกเราลืมแล้วไม่ได้ของส่วนที่เหลือคืนใช่ไหมฉันจับฉันรู้ทันน่ะ
เปล่า โคตรหนาวเลยเวนเอ้ย
อะไรพูดอะไรวะฉันยังไม่ได้แจ้งอะไรเลย
โอ้ใครจะไปคิดอะไรบ้าๆอย่างนั้นน่ะฮะฉันจริงใจอยู่แล้วอะมีอะไรก็บอกตรงๆอะนะ
ไม่ได้แจ้งเหรอ เธอทำอะไร
นายต้องการอะไรอะของแค่นั้นมันยังไม่พอหรือไง
ตะ
ต้องการสร้อยนายไงแทนของที่เหลือ
โอ
You know that
้
โอ้
convent we used to sneak into, man?
ตาแดนนี่ไปไกลดิพวก
โยแดนนี่ไปไหนอ่ะพวก
ชัวร์
เออเดี๋ยวฉันไปคุยด้วยพวกไปคุยโทรศัพท์รอเดี๋ยวฉันเคลียร์พวกนี้ก่อน
Look, but don't touch.
นายรู้จักหรือไงอะ
แดนนี่เพื่อนเจมมี่ไงเอ็ดเวิร์ดใช่ไหม
ชัวร์ใช่เลยพวก
ให้ตายเหอะลูกป้าพอลลี่อะจำได้ที่ฮูดเราไง
ใช่เลยที่อยู่หน้าฮูดอะพวก
โอ้ป้าพัลลี่ไม่ใช่ป้านายหรือไงอะฮะ
คนแถวนั้นมันมีตังค์มาเดินแถวนี้ด้วยหรือไงอะ
ฉันคุยกับเพื่อนฉันอยู่
โอ้โทษทีนะ
อ่ะ มาเอาสร้อยนายมาจะได้จบจบเรื่องอ่ะ ถือว่าเรื่องตำรวจพวกเราไม่โดนจับพวกเราไม่ติดแล้วกันโอเคไหม
ฉันไม่ให้เว้ย
You know?
ใส่เสื้อ
หึ
อาเธอร์
เอ็ดเวิร์ดนายขึ้นรถแล้วนายไปหยิบ hood ที่รถไปเอ้ยไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดดิ
อาเธอร์ไปหยิบ
อาเธอร์
ฮูดในรถ
Yo boy
หยิบเสื้อในรถ
ไปหยิบ hood ที่รถพวก โอเคไปใส่ที่รถไปเดี๋ยวหนาวตายเหมือนพวกนี้
อ๋อ ฉันไม่หนาวตายหรอกนะ
เดี๋ยวนายได้ดายไปละลายเหมือนปุ๋ยหรอก ยังไงพวกฉันขอดีๆได้ไหมเนี่ย หรือว่าให้ฉันกระทืบนายสลบแล้วดึงไปดีล่ะ
โอ้
โอ้โห
ฮะ
นายจะกระทืบฉันหรือไง
กระทืบทำไม
กระทืบยังไง
อ่ะฮะคุยกันดีๆก็ได้นะ
วันนี้ชิลินไม่เห็นมาเลย
นายไม่อยากได้ของนายหรอกวะนายพูดจาแบบเนี้ย
ไม่เอาแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
ประสาทอะ
ไม่เอาแล้วหรือไง
อยากได้สร้อยอ่ะ กระทืบยังไงเหรอ Air Force One ฉันจะไปอยู่ที่หน้านายไง ดีไหมล่ะ
โอ้ถ้านายพูดอย่างนี้
Yo yo yo
เคียร์ตี้
อาเธอร์นั่นหว่า นั่นอาเธอร์นี่หว่า เป็นกาดที่นี่เหรอวะเอ็ดเวิร์ด
ชัวร์
ให้ตายเถอะอาเธอร์มานี่หน่อย เคลียร์เรื่องหน่อยพวก
รู้จักจริงหรือเปล่าวะคำอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้สิพวก
สงสัยจะโม้กันอย่างเดียวพวกนั้น
โอ้
เฮ้ยอาเธอร์มันช่วยเคลียร์
นี่
เอาโอ้ย
ไอ้เว้ย
แกไปบอกเขาแกล้มเองได้ไงนะ
หัวขึ้นแข็งเว้ยไอเวนเฮ้ยไอเวนไอเวน
ว้าวว้าววิ่งหนีได้หนีหนีได้หนีหนีได้หนี
เฮ้ยแสง
ไปซะอามันพวกอามันอาเธอร์มาช่วยหน่อยอาเธอร์
ยุอุ้มไปไป โกตีอะไรครับ
ไปพวกอ้อโอ้เจ็บพวกสะโดนแทงอ้อ
ทำใจให้ดีพวก
โอ้ยเจ็บ
เย้ยอีโมแล้วเต็มเลยกู
อ่า
แต่ว่ามันมันต้องเอากลับเอาเพื่อนอะเราเราซุ่มรอที่นี่ไหมเฮ้ย
ไปเลยไปเลยอะซุ่มรอไหม
ใจดีไว้นะพวก
มันตามบาโบอะ
ทำใจดีไว้
โอซาบาโบ
เวนพวกมันวิ่งหนีหางจุกตูดเลยอะ
พาเพื่อนไปรักษาเถอะ
ได้เลยอะ